สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านฉวีวรรณร้านขายของชำบ้านนาคำใหญ่ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอีกคือเก่าเนาะค่ะ
เพราะว่าเมตรสองเมตรหกสิบ อยู่ไหนไม่รู้
ตอนนี้เอ่ออยู่อุบลเนาะค่ะ เอ่อเวลาประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ อากาศกำลังเริ่มร้อนแล้วค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณสามสิบสี่องศาค่ะ ที่ฉวีวรรณเช็กเบิ่งเนาะค่ะ ช่วงบ่ายๆมันสิประมาณสามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดนะคะ พอดีมื้อนี้ค่ะเอ่อสามีเพิ่นพาหมู่ เอ่อชวนหมู่เนาะค่ะสิมาเฮ็ดหลังคาสำหรับจอดรถน่ะค่ะ เพราะว่าหน้าร้านมันเป็นพื้นปูนเนาะค่ะ มันเป็นปูนแล้วอากาศมันร้อนแรงเวลาลูกค้ามาแล้วก็สิบ่มีหม้องจอดรถน่ะค่ะ ถ้าคือรถเอ่อโดยเฉพาะรถอยู่บ้านเจ้าของก็มีหลายคันเนาะค่ะ สิจอดไว้เอ่อ ใต้ร่มไม้น่ะค่ะ ถ้าเอ่อ ลูกค้ามาลูกค้าก็สิบ่มีหม้องจอดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดเอ่อหม้องจอดรถไว้อีกด้านหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าสามารถจอดได้นำค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะว่าเพิ่นสิเฮ็ดประมาณใดคือเพิ่นตั้งงบไว้ประมาณบ่เกินพันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เห็นก็คือสิเป็นไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่แล้วก็สิตั้งเป็นโครง โครงหลังคาขึ้นมาเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่เป็นแบบสแลนคือแบบปลูกผักนะคะ มามุงค่ะ อัน อันนี้แล้วแล้วประมาณ
ไปแล้วเลื่อนเสา
สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่เนี่ยประมาณนี้เนาะ
เลื่อนตีอันนี้มันโยออกเดี๋ยวตี
สะ
ตีหัวเสาเข้าในเฉย
เสาเสาไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็ ต้องเทปูนยึด กับ
ตีตีเสาหน้าอย่างเดียว
อ๋อนี่นี่เพิ่นยึด อันนี้คือเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหุ้มปูน
เอาเหล็กยึดไว้ก่อน แล้วก็หุ้มปูนอีกทีนึง
จะให้
งบประมาณบ่เกินพันติ
เอาเอาหัวเข้าไปแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละค่ะหลังคา <laughs> ถามสร้างก่อน
ร้อยละละเนี่ย
ร้อยละบ่สร้าง
ร้อยแล้ว
ตกลงมันใส่งบไปเท่าใดล่ะค่ะนี่
สแลนสองร้อยแปดสิบ
สแลบนี่สอง
สแลนสองร้อยแปดสิบ
เหล็กเส้นร้อยหนึ่ง
เหล็กร้อยหนึ่งสามร้อยแปดสิบ
พันสอง
น็อต
<laughs> ไม้ไผ่ฟรี ไม้ไผ่นี่คือเอ่ออยู่ก่อที่ลุงมาถางไว้
น็อตร้อยแปดสิบจะใช้ไปสักยี่สิบแค่นั้นนะ ใช้ไม่หมด
สองร้อยแปดสิบสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ ค่าอุปกรณ์สี่ร้อยแปดสิบ ค่าเครื่องดื่มสี่ร้อยแปดสิบ
เออ
<laughs> รวมแล้วกะค่าแรงเพิ่นค่าแรงบ่คิด เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่จอดรถ มอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนสรุปแล้วกะโรงรถก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนี้ ก็คือมีค่าใช้จ่ายประมาณห้าร้อยบาทเป็นสแลมสองร้อยแปดสิบแล้วก็มีพวกเอ่อเหล็กตะปูที่แบบเอาใส่ล็อกไม้กับยึดติดกับพื้นปูนเนาะค่ะแต่ว่า เอ่อหลังจาก ที่เพิ่นยึดไม้แล้วเพิ่นบ่ทันได้เอา อ่าปูนปูนต้องเอาปูนโอบตรงต้นเสาน่ะค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นโรงรถสามารถจอดได้แบบ เอ่อชั่วคราวบ่รู้ว่ามันสิใช้ได้ อ่า โดนบ่น่ะค่ะเพราะว่า ก็เฮ็ดแบบใช้งบประหยัดเนาะค่ะอันนี้อยู่หน้าร้านฉวีวรรณถ้าบ่จอดรถยนต์ก็คือสามารถให้ลูกค้าจอดมอเตอร์ไซค์ได้น่ะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะมีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ